大家好 พบกับวิชาภาษาจีนในเรื่องของ日期โดยเหล่าซือสุรัติทองคำ日期หรือวันเดือนปี คำว่าวันสามารถใช้ได้สองคำคือ日日หรือคำว่าเทียนเทียน คำว่าวันที่จะใช้รื่อหรือเฮาก็ได้รื่อนิยมใช้ในภาษาเขียนและเฮานิยมใช้ในภาษาพูด ตัวอย่างเช่นวันที่ 25 25日25号สัปดาห์สามารถใช้ได้3คำคือคำว่า星期星期礼拜礼拜周周คนจีนให้วันจันทร์เป็นวันแรกของสัปดาห์เพราะฉะนั้นวันจันทร์คือหลี่ป้ายอี วันอังคารหลี่ป้ายเออ วันพุธหลี่ป้ายซาน วันพฤหัสบดีหลี่ป้ายซื่อ วันศุกร์หลี่ป้ายอู่ วันเสาร์หลี่ป้ายลิ่ว วันอาทิตย์หลี่ป้ายเทียนหรือหลี่ป้ายรื่อ วันจันทร์ถ้าเราใช้คำว่าซิงชีก็จะเป็นซิงชีอี วันอังคารซิงชีเออ วันพุธซิงชีซาน วันพฤหัสบดีซิงชีซื่อ วันศุกร์ซิงชีอู่ วันเสาร์ซิงชีลิ่ว วันอาทิตย์ซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อ ถ้าเราใช้คำว่าโจวันจันทร์คือโจอี วันอังคารโจเออ วันพุธโจซาน วันพฤหัสโจซื่อ วันศุกร์โจอู่ วันเสาร์โจลิ่ว วันอาทิตย์โจรื่อ วันอาทิตย์สามารถใช้ได้แค่คำเดียวคือคำว่าโจรื่อ เดือน月月หนึ่งเดือนที่1มกรา一月2กุมภา二月3มีนา三月4เมษา四月5พฤษภา五月6มิถุนา六月7กรกฎา七月8สิงหา八月9กันยา九月10ตุลา十月11พฤศจิกา11月12ธันวา12月ปี เหนียน เหนียน การอ่านปีในภาษาจีนจะอ่านเรียงไปตามตัวเลข แล้วจบด้วยคำว่าเหนียนที่หมายถึงปี ซึ่งคนจีนจะใช้ปีคศไม่ใช้ปีพศ ตัวอย่างเช่น ปี 2021 2021年 ปีคศ 2010 2010年 ปีคศ 2008 2008年 ปีคศ 1969 1969年 การอ่านวันที่ของจีนจะเริ่มจากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็ก คือเริ่มจากปี เดือน วันที่ และวัน ตัวอย่างเช่น วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม คศ 2010 2010年3月22号星期一 วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม คริสตศักราช 2008 2008年10月19号星期天 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า 再见。